สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Roblox นะอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า bladball ครับผมเป็นห้อง ranking นะทุกคนอันนี้ผมอัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ผมแค่จะมาบอกว่า ผมเจอโปรฮะ และก็เจอสคริปต์ด้วยครับ ผมไม่อยากกล่าวหาใครมั่วนะ แต่เอาเป็นว่าให้ทุกคน ตัดสินเองดีกว่าครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับโอเคฮะทุกคนไปดูเลยฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะดูสิครับ อันดับนะอันดับห้องทุกคนตึงจัด ที่1คิว 5,000 ที่2คิว 4,000 ฮะ โอ้โห งานหยาบทุกคน มา เอาเลยทุกคนสู้ตายฮะ ห้องนี้โคตรตึงเฮียมีโปรฮะชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย โปร2คนฮะโอ้ โอ้พระเจ้า โอเค ยอม <laughs> โปรตาย <laughs> เอาวะ สู้โปรฮะ อุ๊ย ไวอ่ะถามจริง อันนี้ คนไหนเป็นโปรฮะ อ๋อโปรมัน อันนี้มันคือ มันแค่มาป่วนทุกคนนะอันนี้มันแค่มาป่วนเฉย อันนี้มันยังไม่ได้เข้ามาในห้องนะทุกคนนะ แต่มีโปรอยู่นะทุกคนอีกคนหนึ่งโปรจริงๆแหละ เสียสมาธิว่ะ อะไร <laughs> ดู โอ้ บอลไม่มาหาเลยฮะโอ้มึงทำคอนเทนต์เลยไงวะ <laughs> โอ้ โอ้ ตัวแตก เชี่ยอ๋อนี่คือตัวอะไรเนี่ย อันนี้คือโปรเล่นนะทุกคนอันนี้มันเล่นได้นะ จะมีตัวหนึ่งคอยป่วนนะ โอ้ อ๋อ มันคือมันตายแล้วมันสามารถเล่นได้ทุกคนเอาเฮ้ย หายไปไหนหมดวะ <laughs> เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนกันวะ เอาอยู่ไหนกันวะ <laughs> เอาเฮ้ย ไปนู่นเลยเหรอ โอ้ เอาเฮ้ยอ่ะ ดูสิฮะ เขาปล่อยให้เรางงกันทุกคนเฮ้ยมาละ โอ้โคตรเหี้ยเลยอ่ะ โอ้ดูสิครับ อะไรวะ อันนี้อะไรนี่ <laughs> สวาปโปนะสวาปโปเหรอ อ๋อดูสิครับ โอ้ my god ไม่ไหวหรอกฮะอย่างนี้ผมตายชัวร์ฮะ เอาเข้าไป เจอโปรซะงั้น โอ้ อุ๊ยอุ๊ยทุกคน ผมอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนวะ เอา กูตายยังนี่อันนี้กูตายยัง เอา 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 มั่วหมดเลยฮะทุกคน ดูสิครับ <laughs> อันนี้ผมตายยังเนี่ย ผมตายนะ โอ้ ยอมใจฮะ ดู สนามดีๆไม่เล่นฮะ เล่นนอกแมปครับทุก <laughs> โอ้ยอมฮะ เบื่อเลยฮะ โอ้แย่แย่แย่ นะทุกคนฮะ หวังว่ารอบนี้เราจะไม่เจอโปรนะทุกคนนะ โอ้ทุกคนฮะ ตรงหน้าล็อบบี้ทุกคนโปรเยอะมากฮะ โอ้ ท้อแท้ว่ะ What the มาฮะ แกฮะ หลังจากที่เราเจอโปรนะเราก็มา เจอคนจริงๆบ้าง มา อุตส่าห์จะเล่นเอามันทุกคนเจอโปรซะงั้น เอ้า อุ๊ย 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 ไม่ไหวว่ะทุกคน อ้าวโปรนี่ว่ะ อุ๊ยโหดว่ะ การลงแรงเรานะทุกคน อุปสรรคเยอะมากโปรอย่างเยอะฮะ มันกวนเฉยๆฮะโปรฮะมันมากวนนะ วันนี้ก็เทพจัดเกิน แปลกๆทุกคนดูสิครับ มันรับได้ไงวะถามจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แหละ ทุกคนคิดว่าใช่ไหม โอ้ใช้สคริปต์ชัวร์ฮะอย่างนี้ โอ้ไม่ใช่แหละทุกคน เกินไป เกินไปฮะ ผมไม่เชื่อหรอกทุกคนว่ามันจะตีบอลแบบ ยังไงล่ะคือผมไม่ได้ว่าเขานะทุกคนนะ ให้ทุกคนตัดสินแล้วกันนะ ว่าใช่ไหม ทุกคนสมมติว่าทุกคนใช้เมาส์นะ โอ้ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วทุกคนไม่ใช่แหละ คือเอ้าอะไรวะ ไปไหนวะนั่น ไปนู่นเลย โอ้เจ้าเดิมฮะ อุ๊ย สคริปต์เจอโปรฮะ เอาเล่นเลยเล่นเลย เจอทั้งสองอย่างเลยฮะทั้งโปรทั้งสคริปต์ฮะ โอ้ ไม่ไหวแล้วฮะ ท้อแท้ อ่ะ ให้ทุกคนตัดสินเอานะครับทุกคนนะ อันนี้เขาคืออะไรเขาสวาปเหรอ ไหนบอลเห็นได้ไงวะอ๋อ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ อะไรวะอะไรนี่นี่คืออะไร เอ้า โอ้โห ยอม นี่เหรอ ranking ฮะ ทั้งโปรทั้งสคริปต์ไหม กูตาย ตายเพื่อดูฮะมา ยอม ดูฮะ ไอโปก็โป โปจะสคริปต์นะทุกคน <laughs> คือเขาสามารถรับบอลที่โปตีได้ ตึงๆนะทุกคนนะสบายๆเลย แล้วไอโปก็ ไปป่วนไอชวนใช้สคริปต์นะทุกคน อ๋ออะไรเนี่ยโอ้ อะไรวะ โอ้แต่ละคนเนาะ โอ้ยอม <laughs> มึงหลุดแมปไปเหรอดูดิ <laughs> โอ้ยเยี่ยมึงเก่งเกินดูดิโอ้ อ่ะฮะดูฮะโอ้โอ้ ดูฮะ โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ย กูไม่เล่นแล้ว <laughs> คะแนนติดลบเลย โอ้ โอ้ใช้สคริปต์ชัวร์ฮะอย่างนี้ โอ้ไม่ใช่แล้วทุกคน เกินไป เกิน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 